สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันนะครับแจกเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับแล้วก็นับมีอั่งเปามาแจกด้วยนะครับผมนะก็อั่งเปาในวันนี้นะครับหรือโค้ดอั่งเปานะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 100 ซองนะครับแสดงว่า คนที่จะได้รับอั่งเปาก็คือ 100 คนแรกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็นะผมอั่งเปานี้มีทั้งหมดอยู่ที่ มีเงินรางวัลนะครับอยู่ประมาณ 1-150 บาทนะครับหากว่านะครับเราสุ่มแล้วก็เงินหมดนะครับก็จะได้รับเป็นเหรียญแทนนะครับซึ่งเหรียญที่เราจะได้รับมานั้นอยู่ที่ประมาณ 200 เหรียญนั่นเองทุกคนนะครับโอเคเนาะซึ่งวิธีการรับอั่งเปานั้นต้องรับยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะแนะนำในส่วนของวิดีโอนี้กันนะครับเดี๋ยวเรานะไปดูกันว่าแอปนี้คือแอปอะไรกันนะครับในส่วนของแอปนะครับในวันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Thai Daily หาเงินเข้า Wallet นะครับแอป Thai Daily นะครับเป็นแอปแจกเงินเข้า True Money Wallet นะครับเพราะว่าแค่เรานะครับดาวน์โหลดแอปแล้วก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับเขาแจกเงินฟรีๆ แค่ครั้งเดียวนะครับในส่วนของการแจกเงินฟรีนะครับที่เหลือก็คือว่าเราต้องทำภารกิจด้วยการหาคะแนนนะครับแล้วก็สะสมคะแนนแล้วก็มาแลกเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ในแอป Thai Daily นะครับมีการแจกซองอั่งเปาด้วยคือแจกโค้ดอั่งเปานะครับเหมือนวันนี้ก็มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 100 โค้ดด้วยกันนะครับไม่ใช่ 100 โค้ดนี้คือ 100 ซองนะครับก็จะรับอยู่ที่ 100 ท่านเท่านั้นเองนะครับผมนะก็คือต้องรีบมาใส่นะไม่งั้นมันก็จะหมดไปก่อนนั่นเองนะครับตอนนี้แอป Thai Daily นะครับติดอันดับ 1 ในหมวดหมู่ยอดนิยมในข่าวสารแล้วก็นิตยสารนะครับ มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 5 ล้านดาวน์โหลดนะครับแอปนี้นะครับผมนะก็เป็นแอปหนึ่งนะที่เปิดมานานนะครับวันนี้ผมก็จะมาให้คำตอบด้วยนะครับสำหรับคนที่ถอนเงินแล้วก็เงินยังไม่เข้ามานะครับเหมือนอันนี้นะครับ แล้วก็มีหลายคนนะครับที่คอมเมนต์บอกกันมาว่าแอป Thai Daily ถอนเงินแล้วเงินยังไม่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะตอบนะครับในส่วนของข้อสงสัยในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ลองไปพิจารณาดูนะผมนะว่าเรานั้นอยู่ในเกณฑ์นั้นหรือเปล่าถ้าหากว่าเราอยู่ในเกณฑ์นั้นแสดงว่าเราก็จะยังไม่สามารถได้รับเงินนะครับเราต้องไปแก้ตรงนั้นก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็มาสอนวิธีการหาเงินก่อนนะครับก็กดเปิดแอปนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราเปิดแอปนี้นะครับให้เรามาที่หน้าบัญชี แล้วก็จะมีคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับหรือล็อกอินนั่นเองนะครับ ให้เราล็อกอินหรือสมัครสมาชิกเลยนะครับก็คือสามารถที่จะสมัครสมาชิกผ่าน Google หรือ Gmail แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือผ่าน Line นะครับผมนะก็คือผ่าน Line ก็คือว่าเราก็คือเชื่อมต่อกับ Line นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือผ่าน Facebook นั่นเองนะครับเราก็เลือกเลยนะครับว่าเราจะล็อกอินผ่านช่องทางไหนนะครับตรงนี้นะ โอเคเมื่อเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วก็มาที่หน้าบัญชีแล้วก็ให้เรามาที่หน้าภารกิจนะครับ มันจะมีภารกิจนะครับในส่วนของภารกิจสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับ อันนี้คือภารกิจรายวัน ภารกิจรายวันจะมีทุกวันนะครับ ส่วนภารกิจสำหรับผู้ใช้งานใหม่จะมีแค่เฉพาะตอนที่เราสมัครสมาชิก แล้วก็เราทำเมื่อเราทำภารกิจนั้นเสร็จสิ้น ภารกิจนั้นก็จะหายไปนะครับ ภารกิจนั้นก็จะประกอบไปด้วยการอ่านบทความ แล้วก็การใส่รหัสเชิญนะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆมีรหัสเชิญของคนอื่น หรือมีของเพื่อนของตัวเองแล้ว ให้เราใส่ได้เลยนะครับ เราจะได้รับเหรียญอยู่ที่หรือรับคะแนนอยู่ที่ 500 คะแนนนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่มีนะครับ ก็มาใส่รหัสนี้ได้เลยนะครับ S S S 1 F 1 นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ แล้วก็กดรับรางวัลไปนะครับคุณจะได้รับอยู่ที่ 500 คะแนนนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆมาที่คำว่าบัญชีนะครับ แล้วก็มาที่คำว่าแลกเงินตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่คำว่า 1 บาทตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมนะ ก็ตรงนี้นะครับจะเห็นว่า0/1000 แสดงว่าเราไม่ต้องใช้คะแนนในการถอนเงินนะครับ ให้เราเลือกคำว่า True Money นะครับ จากนั้นกดคำว่าถอนนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับ ตรงนี้เขาได้บอกชัดเจนเงื่อนไขในการถอนจำนวนนี้สามารถถอนได้ 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้เนาะ ฉะนั้นให้เรานะครับถอนไปเลยได้1ครั้งนะครับ เพราะว่าเรามีสิทธิ์อยู่นะครับตรงนี้นะ โอเค เมื่อเราถอนไปแล้วก็รอให้เงินเข้ามานะครับ ปกติก็ 3-7 วันเงินก็เข้ามานะครับ บางทีก็เงินเข้ามาเลยนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าในช่วงเวลานั้นมีคนถอนเงินเยอะหรือเปล่านะครับ ต่อมาทุกคนนะครับมาที่ การหาคะแนนนะครับ ก็มาที่คำว่าภารกิจนะครับ ซึ่งภารกิจรายวันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยล็อกอินนะครับ การล็อกอินก็คือการเช็คอินนะครับ ตอนนี้ผมก็เช็คอินไปแล้วเข้าวันเนาะ วันนี้ก็จะมาเช็คอินนะเป็นวันที่ 10 นะ ก็กดคำว่าล็อกอินตอนนี้นะครับ เราจะได้รับเหรียญเข้ามานะครับวันนี้ผมได้รับมาอยู่ที่ 150 เหรียญ แล้วก็กดคำว่ากากบาทนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ตรงนี้เนาะก็ในส่วนนี้ถ้าว่าผมมาเช็คอินต่อพวกนี้จะได้รับต่ออยู่ที่ 50 เหรียญตรงนี้นะครับ โอเคนะ ภารกิจต่อมาก็คือเป็นภารกิจรายวันนะครับ ภารกิจรายวันก็จะประกอบไปด้วยการอ่านบทความจากข้อความแจ้งเตือนนะครับ มันจะมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับผมนะเราก็ กดอ่านข้อความได้เลยก็คือบทความนี้นะครับ ที่มันเด้งอยู่ก็คือเป็นการอ่านข่าวนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมก็อ่านข่าวเกี่ยวกับ ต่างประเทศแล้วกันเนาะอ่านเกี่ยวกับข่าวนี้ก็แล้วกันนะครับ เราอ่านไปนะผมมันจะมีตัวจับเวลาทุกคนนะถ้าหากว่ามันหมุนนะให้มันหมุนจนครบ1รอบนะถ้าหากว่ามันหยุดแบบนี้ให้เราขยับนะเลื่อนหน้าจอขึ้นบนนะ แล้วก็ถ้ามันหมุนจนครบ1รอบมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับให้เรากดตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ แต่แน่ๆเราก็จะได้รับอยู่ที่ 13 เหรียญนะครับ ให้เรากดคำว่ากากบาทนะครับ โอเค แล้วก็เราก็ยังสามารถที่จะอ่านต่อไปได้เลยทุกคนนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราอ่านไปแล้ว1รอบนะ รอบที่ 2 รอบที่ 3 รอบที่ 4 รอบที่ 5 หรือรอบถัดไปมันก็จะทำให้การอ่านของเรานั้นนะครับ เวลาที่เขาจับไว้จะยิ่งช้าลงทุกคนนะเห็นไหมมันจะวิ่งช้าลงช้าลงเรื่อยๆทุกคนนะครับพวกนี้เนาะโอเค ทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผมนะเป็นภารกิจของการชมวิดีโอนะครับ เราก็ไปดูวิดีโอนะครับ เราก็สามารถที่จะรับเหรียญเหมือนเมื่อกี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ คลิปเด่นก็เหมือนกันนะครับพวกนี้เนาะเราก็ไปรับชมได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นการรับเหรียญนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ รับเหรียญฟรีๆนะผมก็ได้รับมาอยู่ที่ 8 เหรียญด้วยกันนะครับ กดกากบาทปิดไปเนาะแล้วก็รอ1ชั่วโมงก็มากดรับได้ต่อตรงนี้นะครับผมมาดูภารกิจต่อมานะครับ ภารกิจต่อมาก็คือภารกิจของการอ่านบทความเหมือนกันเนาะอ่านบทความนะครับ อันนี้จากการแจ้งเตือนนะครับ อันนี้คือการอ่านบทความปกติผมก็อ่านแล้ว เราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้ว เราก็มากดรับเงินฟรีๆไม่ใช่ดิเรามากดรับเหรียญฟรีๆนะครับผม50ถึง150เหรียญนะครับ ให้เรากดที่คำว่า get นะครับ แล้วก็รับเหรียญไปเลยนะครับ โอเค ทุกคนนะครับผมนะเมื่อกี้เราได้รับไปกี่คะแนนก็มาดูที่ตรงนี้ได้นะครับ เราได้รับมาอยู่ที่ 110 คะแนนจากการที่เรานั้นกดรับภารกิจเมื่อกี้นะครับ ซึ่งภารกิจต่อมาคือการแชร์ไปยัง Facebook นะครับ แล้วก็จะได้รับอยู่ที่ 50ถึง150 เหรียญเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนรางวัลเพิ่มเติมอันนี้ก็คือจะเป็นภารกิจที่สามารถที่จะทำให้เราได้รับคะแนนค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ อย่างเช่นภารกิจสะสมคะแนนนะครับ กด go ไปนะครับ ภารกิจสะสมคะแนนนะครับผมนะก็คือเป็นภารกิจของการดาวน์โหลดนะครับ หรือลองใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ มันก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับให้เราลองใช้งานนะครับ ซึ่ง ก็จะมีของรางวัลหรือคะแนนเข้ามาก็คือตรงนี้นะครับ อย่างเช่นผมเลือกเป็นภารกิจอันนี้นะครับ ก็คะแนนอยู่ที่ 2,160 คะแนนกดเข้าไปปั๊บนะครับ เขาก็จะมีเงื่อนไขในการทำภารกิจอันนี้ อย่างเช่นอันนี้ก็ให้เรานะครับทำภารกิจตามที่เขาบอกตามนี้ แล้วก็จะได้รับคะแนนตามนี้เลยนะครับผมนะ ถ้าเราอยากทำก็กดที่คำว่า เริ่มภารกิจเพื่อรับ 2,160 เหรียญนะครับ กติกานะครับก็คือเหมาะสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์ครั้งแรกเท่านั้น แสดงว่าใครที่เคยติดตั้งแอปนี้แล้ว จะไม่สามารถที่จะรับเหรียญได้นะครับ โอเคนะ มาดูภารกิจต่อมาคือภารกิจของการเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับผม ผมจะลองกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปปั๊บเลยนะครับ และตรงนี้นะครับเราก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ของเราตรงนี้นะครับ แล้วก็ จัดส่งไปยังคนที่เราต้องการที่จะเชิญ หรือคนที่เราต้องการที่จะให้เขาดาวน์โหลดแอป หรือสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ของเรานะ อย่าลืมนะครับคัดลอกรหัสเชิญของเราให้เขาใส่ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ต่อมานะครับก็คือลืมไปเนาะภารกิจของการเชิญก็คือว่าจะได้รับนะครับคะแนนนะผมนะค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยทุกคนนะตรงนี้เขาไม่ได้เขียนเนาะแต่ว่า มันจะมีภารกิจนะครับ ของการเชิญเพื่อนนะของการเชิญเพื่อนรายสัปดาห์นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือรับสูงสุดอยู่ที่ 5,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ มาลองกดเข้าไปดูนะครับกดตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับถ้าใครนะครับได้รับนะครับอันดับที่1นะเขาจะประกาศวันอาทิตย์ ตอนเที่ยงคืนนะครับ ก็จะได้รับอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับเหมือนคนนี้ก็คือคุณนัทนะก็อยู่อันดับ1เนาะอันดับ2ก็นะครับได้รับอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ อันดับ3ก็ 1,500 บาท แล้วก็อันดับ4ถึงอันดับ5ก็คนละ 1,000 บาทนะครับ อันดับที่ 5 อันดับที่6นะครับ จนถึงอันดับที่10ก็รับไปคนละ 500 บาทนะครับตรงนี้เนาะก็ตามนี้เลยนะครับผมโอเคนะ มาดูต่อมานะครับก็คือเป็นภารกิจของการวงล้อเล่นเกมเพื่อรับรางวัลตรงนี้นะครับ ก็ กดไปเล่นเกมนะครับ ก็จะมีเกมให้เราเล่นนะครับ ตรงนี้นะเราก็เลือกเกมที่เราต้องการที่จะเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ภารกิจของการวงล้อแห่งโชคนะก็กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็คือเราสามารถสปินได้ 5 ครั้งด้วยกันนะครับ ก็ถ้าเราสปินไปจนครบ 3 ครั้ง สามารถที่จะกดเปิดหีบสมบัติได้นะครับ ลองนะครับลองจับรางวัลครั้งที่ 1 ตรงนี้นะครับ ครั้งที่ 1 ผมได้รับ เป็นคะแนนนะครับผมนะอยู่ที่ 6 คะแนนด้วยกันนะครับ ก็กดกากบาทปิดไปนะครับ ไปครั้งที่ 2 ต่อไปนะครับ ครั้งที่2นะครับผมจะได้รับเป็นในส่วนของหีบสมบัติเนาะอันนี้ได้รับมาอยู่ที่ 12 เหรียญนะครับครั้งต่อไปคือเป็นครั้งที่3นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ครั้งที่3นะครับผมได้รับเป็นในส่วนของ เบนเดอร์อันนี้นะครับผมถ้าหากว่าเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรานะกดกากบาทเลยไม่ต้องกดตรงนี้นะครับ กดกากบาทปิดไปเลยนะครับ และแล้วเราก็เปิดมาจนครบ3ครั้งนะแล้วก็เปิดหีบสมบัติได้นะครับผมเปิดหีบสมบัติได้มาอยู่ที่ 6 เหรียญนะครับกดปิดไปเลยนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็สามารถเปิดได้ต่อแต่ว่าผมขอไม่เปิดแล้วแหละเนาะ โอเคนะครับผมนะต่อมาก็คือเป็นภารกิจของการอ่านบทความนะ แล้วก็ดูวิดีโอเพื่อรับเหรียญนะครับ ก็คือบทความตรงนี้หน้าหลักนะ จะมีข่าวสารแล้วก็ในส่วนของวิดีโอนะครับตรงนี้นะครับผมนะก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็คือเป็นการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตามนี้เลยนะ ก็คือ จะได้รับรางวัลตามนี้ถ้าหากว่าเราทำภารกิจของเขาสำเร็จนะครับ โอเคนะต่อมาสุดท้ายนี้แล้วก็ มาแจกโค้ดอั่งเปานะครับ ให้เรามาที่หน้าบัญชีนะครับ จากนั้นนะครับถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ให้เราล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดที่คำว่าโค้ดอั่งเปานะครับ ตรงนี้เลยนะ แล้วก็นะครับให้เราใส่โค้ดอังเปาตรงนี้นะครับผมนะตามผมเลยนะ ผมกดเข้าไปนะผมนะแล้วก็ เปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับของภาษาอังกฤษนะครับผมตัวแรกก็คือตัว F นะครับ ตัวที่ 2 คือตัว D ตัวที่ 3 คือตัว K นะผมนะ K คือเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับแล้วก็ตัว A แล้วก็ตัว Y นะครับFD นะครับก็คือตัวพิมพ์ใหญ่นะ KAY ก็คือตัวพิมพ์เล็กนะครับจากนั้นกดที่คำว่าแลกรับนะครับ นี่ทุกคนนะเราจะได้รับเหรียญนะครับเราจะได้รับเงินนะผมไม่ใช่รับเหรียญนะเราจะรับเงินทันทีเนาะใครไม่ทันนะครับก็จะได้รับเป็นเหรียญแทนถ้าว่าเงินที่เขาแจกมา หมดนะครับก็จะได้รับเป็นเหรียญแทนก็คืออยู่ที่200เหรียญนะครับเหมือนอันนี้ก็คือ50เหรียญนะครับไม่ใช่ดิ500เหรียญตรงนี้นะครับกดถอนเงินตอนนี้นะครับ กดยืนยันการแลกรับนะครับ กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ ทีนี้เราก็รอนะครับผมนั่งรอให้เงินเข้ามานะครับ ทุกคนนะผมนะตอนนี้ก็เวลา สองทุ่ม 10 นาทีนะครับเดี๋ยวเราดูกันว่านะผมนะยอดเงิน หรือเงินที่เราถอนไปจากโค้ดอังเปาเมื่อกี้จะเข้ามานะผมนะกี่นาทีอ้าวทุกคนนะมันขึ้นคำว่าผิดพลาดทุกคนนะครับผิดพลาดนี้น่าจะไม่ได้รับเนาะ ของใครนะผมนะขึ้นคำว่าผิดพลาดบ้างนะครับผมนะก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคทุกคนนะครับผมนะเมื่อกี้ก็รอนะผมนะรอประมาณ15รอประมาณ5นาทีนะผมนะปกติก็ถ้าหากว่ามันขึ้นผิดพลาดนะครับมันก็จะไม่จ่ายเงินเนาะแต่ว่าอันนี้นะครับเงินเข้าเฉยทุกคนนี่เนาะนี่นะครับผมนะก็คือเงินเข้ามาแล้วทุกคนนะผมนะ10 บาทนะครับ นี่นะครับก็เข้ามา10 บาทเนาะเราก็กดนี่เลยเนาะจากไทยเดลี่ทุกคนนะผมนะกดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะผมนะ cash out success นะครับผม10 บาทเนาะ นี่ทุกคนนะครับผมนะก็แสดงว่านะครับโค้ดยังใช้งานได้แล้วก็เงินก็เข้ามาจริงๆนะครับก็ใครทันรับเงินนะครับหรือใครขึ้นคำว่าผิดพลาดเมื่อกี้นะผมนะก็นะครับรอนะผมนะก็เงินก็จะเข้ามาเหมือนผมนะครับตรงนี้เนาะก็ ใครที่ชอบนะครับวิดีโอนี้นะผมนะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับในส่วนของทีมงานแอดมินนะครับในส่วนของแอปไทยเดลี่นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ